สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็มีเพื่อนๆบน YouTube นะคะ อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์นะคะ แนวลึกลับโรแมนติกแฟนตาซีค่ะ San Xian Mi Hui นะคะ ที่คุณเมิ่งจื่ออี้แสดงกับคุณหวังหงอี้นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะแอดวานก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆทุกท่านเลยละค่ะ ก็สำหรับนะคะคุณเมิ่งจื่ออี้ก็บอกว่ามี 5 เรื่องด้วยกันที่ได้ present นะคะ แล้วก็เปิดตัวเป็นแบบ ในงานพรมแดงของ Tencent ที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะ ก็มีเคมีดีๆ ระหว่างคุณเมิ่งจื่ออี้แล้วก็คุณหวังหงอี้ออกมา ให้พวกเราได้เห็นกันนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วค่ะ ก็รอ on air เนาะมีทั้งหมด 24 ตอนด้วยกันนะคะ แพลตฟอร์มเจ้าภาพก็ Tencent Video เพื่อนๆที่เมืองไทยรอชมกันได้ที่ WeTV Thailand นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนาะก็จะมีตอนซีรีส์ on air เนี่ยจากทางด้านของ WeTV Thailand ก็จะมีเพื่อนๆมาบ่นเนาะมาคอมเมนต์บ่นไม่รู้ว่าไม่เข้าใจระบบเขาหรือยังไงเนาะชอบมาคอมเมนต์ว่าไม่มีพากย์ไทยเลยอะไรประมาณนี้คือ ปกติแล้วก็จะต้องรอเนาะดูซับไทยไปก่อนสักระยะหนึ่ง แล้วถ้าเรื่องมันฮิตฮอตนะคะ เดี๋ยวก็ออกมาเป็นพากย์ไทย เพราะฉะนั้นเห็นบ่นกันทุกทีเลยเหมือนแบบไม่เข้าใจระบบอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็เข้าใจได้บางทีอาจจะอายุเยอะหรือเปล่าจ๊ะก็เลยไม่เหนื่อยที่จะมาคอมเมนต์อยู่เป็นประจำว่าโอ้ยทำไมไม่มีพากย์ไทยสักทีก็ดูซีรีส์มาตั้งกี่เรื่องแล้วนะคะ ก็ต้องรอไปก่อนสำหรับคนที่รอพากย์ไทยนะอะไรค่ะ ก็ไม่ว่ากันเนาะมาบ่นบางทีแอดวานก็เปิดคอมเมนต์ออกมาบ้างปล่อยผ่านมาบางทีก็ลบออกไปเถอะไม่รู้จะบ่นอะไร ดูแล้วก็เป็น account เดิมๆอ่ะชอบมาบ่นอะไรเงี้ยนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะนางเอกของเรื่องก็คือคุณเมิ่งจื่ออี้รับบทเป็นอีซานะคะอีซาส่วนพระเอกของเรื่องคือจงเหิงค่ะ จงหังนั้นนะคะ จงหังก็รับบทโดยคุณหวังหงอี้นั่นเองค่ะ สุดหล่อเลยนะคะ เรื่องนี้ก็น่าดูนะเพื่อนๆคือมันไม่ค่อยมีแนวแฟนตาซีแน่นๆที่เป็นแบบแนวผจญภัยนะคะ มีความระทึกขวัญอะไรเงี้ยออกมาในแนวของจีนปัจจุบันให้พวกเราได้ดูสำหรับเรื่องนี้นวนิยายต้นฉบับค่อนข้าง hardcore ค่ะ เรียกได้ว่า hardcore สุดมันเลยนะคะ ผู้แต่งคือคุณเว่ยวี่ค่ะ จริงๆเขาได้ฉายาเนาะจากแบบภาษาวงการของนักเขียนว่าเขาเป็นราชานะคะแห่งเรื่อง ลึกลับเลยทีเดียวสำหรับคุณเว่ยอี้เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆได้เคยมีโอกาสอ่านผลงานของคุณเว่ยอี้แล้วอาจจะรู้ว่าสไตล์ของเขาเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อนๆไปหาอ่านกันได้ค่ะ Three Rise of Circles นะคะ นั่นก็คือชื่อนวนิยายต้นฉบับที่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษเสียงเบาลงนิดหนึ่งไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าด้วยความที่ถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาจีน หาอะไรเจอก็ไปอ่านอันนั้นแหละเนาะ เพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ไปหาอ่านกันนะคะ เรื่องราวค่ะนะคะ เรื่องเน้นนิดหนึ่ง เรื่องนี้นะคะ ธีมเรื่องคือเป็นแนวปัจจุบันนะเพื่อนๆ แต่ว่าสิ่งที่บอกเล่าในเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวของตระกูลนะคะ มังกรน้ำ3ตระกูลหลักในแม่น้ำแยงซีค่ะ แม่น้ำเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่เรียกได้ว่าใหญ่โตในประเทศจีนแล้วกัน ถ้าเทียบกับแบบเมืองไทยก็น่าจะเป็นในเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำโขงอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเป็นสายน้ำที่ช่วยผู้คนตลอดริมสองฝั่งอ่ะให้มีอาชีพการงาน มีข้าว มีปลา มีอะไรกินเงี้ยค่ะ แต่ว่าแน่นอนด้วยความที่เส้นนี้เส้นแม่น้ำเนี่ยก็เคยเป็นเส้นลำเลียงสินค้านะคะ เรือก็ผ่านไปผ่านมาในสมัยก่อน แล้วก็มีเรือที่ล่มมีอะไรแบบนี้ มันก็จะมีการพูดถึงว่าเรือบางลำนั้นเขามีสมบัตินะคะ ที่แบบเป็นที่เลื่องลือเหมือนกับสมบัติในตำนานมีมูลค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนตระกูลของตระกูลมังกรน้ำเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะมามีบางตระกูลที่ถูกคำสาปมีคำสาปพันปีนะคะ ที่ถูกปิดผนึกอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเหล่าบรรดาลูกหลานนะคะ ก็ทำการต้องไปผจญภัยกันเพื่อไปหาของวิเศษนั้นมาทำลายคำสาปพันปีนะคะ เพื่อนๆคงจะเห็นแนวทีมเรื่องแล้วเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็แน่นอนมันต้องมีเทคนิคลับนะคะของแต่ละตระกูล ซึ่งจะนำต้องมาใช้แบบร่วมกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะไปหาสมบัติชิ้นนี้เจอนั่นเองนะคะ นี้ทำให้สมาชิกนะคะ คนในตระกูลของมังกรน้ำ ทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ คือมันมีภารกิจเนาะของบรรพบุรุษมาหลายๆปีต่อมาจนมาถึงรุ่นของอีซานะคะ ก็คือนางเอกของพวกเรา ก็ได้ร่วมมือกับจงหัง ซึ่งก็คือพระเอกนั่นเอง แล้วสองคนนี้ก็คือตระกูลไม่จนเอาง่ายๆนะคะ ลูกหลานของมังกรน้ำเนี่ยไม่จนเลยสักตระกูลค่ะ จากนั้นก็มาร่วมมือกันนะคะ แล้วก็ไปเขาเรียกว่าผจญภัย แต่ทีนี้มันก็จะมีนะคะ ตระกูลติงวีเตี้ยค่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะก็มันจะมีความลึกลับ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามีคนที่จะคอยเก็บทายาทของตระกูลมังกรน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูว่าตกลงแล้วเนี่ยในรุ่นเนี้ย รุ่นแบบรุ่นที่ผ่านๆมาหลายปีเนี่ยนะคะ คือใครอาจจะเป็นการกลับชาติมาเกิดของใครอยู่บ้างในสมัยโบราณก็ว่าไปนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเวลาที่เขาลงไปจนถึงก้นของแม่น้ำแยงซีเกียงในบริเวณที่พวกเขาสงสัยแล้วเนี่ย คือมันจะเจอไหมสมบัติอันนั้น หรือว่าจะไปเจอเส้นทางอะไรนะคะ ที่สามารถจะเดินต่อไปได้ก็ว่ากัน ก็คือมันมีตำนานของ ของเส้นทางนะคะสู่ที่มันเชื่อมสู่โลกที่มีชีวิตแล้วก็สู่โลกที่เป็นยมโลกเหมือนมันมีเส้นทางมันเป็นแบบแนวตำนานด้วยเพื่อนๆแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะก็จะมี เรื่องราวที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ใต้น้ำที่จะได้พบกันอย่างเช่นจูหยวนจินถังนะคะแล้วก็มีเจอถ้ำลอยน้ำไทซุยจูปายสีเฉาซึ่งก็อยู่นะคะอยู่ในบริเวณที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำของแยงซีในบริเวณนั้นซึ่งก็แน่นอนว่าพระเอกกับนางเอกของเราก็จะต้องแท็กทีมกันแล้วก็ไปลุยนะคะเรื่องที่มันมีความผจญภัยไปผจญภัยกับสิ่งมหัศจรรย์ใต้น้ำไปดูสิ่งวิเศษอะไรเงี้ยค่ะก็สำหรับทางด้านคุณเมิ่งจื่ออี้นะคะกับคุณหวังหงอี้ก็เป็นเรื่องแรกที่มาเจอกันในแบบที่เป็นพระเอกนางเอกเต็มตัวเลยนะคะในขณะที่ทั้งคู่กำลังผจญภัยแล้วก็ถอดรหัสความลึกลับนะคะที่บรรพบุรุษอะไรทิ้งให้ไว้ก็ตามพวกเขาก็จีบกันไปด้วยรักกันไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วนะคะการผจญภัยและความรักเรียกได้ว่าไปในทิศทางเดียวกันค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่เขียนนะคะเขียนนิยายเรื่องนี้เขาในเรื่องอ่ะเนาะก็มาเขียนบทละครให้ด้วยนะคะคือคุณเว่ยวี่นั่นเองค่ะมาควบคุมเนื้อเรื่องด้วยตัวเองเลยนะคะ คือเรื่องแบบนี้คือถ้ามันมีอภินิหารหรือว่ามีของวิเศษมีการแปลความถ้าได้นักเขียนนะคะมาช่วยอธิบายเองแล้วก็มาตีความเองควบคุมการเขียนบทละครเองมันก็น่าจะมีอะไรที่ทำให้พวกเรารู้ข้อมูลด้านลึกได้มากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณเว่ยอี้ก็มาด้วยตัวเองเลยค่ะเจ้าของผลงานต้นฉบับแต่พวกเราอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนะเพื่อนๆจำได้ไหมก็มีอยู่เรื่องนึงนะคะที่ทางด้านของผู้แต่งนิยายต้นฉบับมาเป็นผู้เขียนบทละครค่ะเขียนเปลี่ยนไปเลยนะคะจากที่นิยายตัวเองเขียนเพราะว่าเขาอะมีในหัวของเขาอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วในนิยายเขาตีพิมพ์ขายไปแล้วดังนั้นไอ้เวอร์ชั่นที่มันอยู่ในหัวเขาที่เขาไม่ได้เขียนไว้ในนิยายเขาก็เลยอยากจะมาให้พวกเราดูนะคะเคยมีมาแล้ว เพื่อนๆเคยมีมาแล้วนะคะเอาล่ะทีนี้เราก็ต้องมารอดูคุณเว่ยวี่นะคะว่าเขานั้นจะเขียนไปตามธีมเรื่องเดิมของเขาจากแนวต้นฉบับนะคะที่เป็นไฮไลท์แบบนิยายต้นฉบับหรือว่าจะเขียนในไฮไลท์ที่อยู่ในหัวของเขาแต่เขาไม่ได้พิมพ์ขายอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมาให้พวกเราดูก็ได้ส่วนผู้กำกับนะคะก็คือคุณติงอิงโจค่ะเป็นผู้รับผิดชอบโปรเจกต์นี้นะคะแต่ว่ามันมีเพียงแค่แบบ24 ตอนเท่านั้นเองเพื่อนๆค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบอยากจะอ่านผลงานของคุณเว่ยวี่เนาะก็สามารถจะไปหาอ่านซื้อเถิงก็ได้หรือว่า Love on the Turquoise Land นะคะก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าก็เป็นสไตล์นั่นแหละคุณเว่ยวี่เป็นผู้ที่แบบชอบเขียนแนวนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้นิยายของคุณเว่ยวี่ก็ได้รับการซื้อลิขสิทธิ์เนาะแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะเอามาสร้างเป็นซีรีส์เรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องดูว่าอยู่ที่ค่ายไหนอะไรยังไงนะคะอย่างเรื่องนี้ก็อยู่ที่ Tencent Video แล้วก็จริงๆอยู่ที่ Tencent หลายเรื่องเลย เอาง่ายๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดึงคุณเว่ยวี่นะเข้ามาดูแลนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะบทละครด้วย แล้วก็ในเรื่องนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่านางเอกของพวกเรานั้นน่ะเป็นผู้นำของตระกูลอะไรนะคะ คือมังกรน้ำเนาะก็จะมีตระกูลนางเอกชื่อว่าตระกูลเสี่ยวเพื่อนๆตระกูลนางเอกนะคะแซ่เสี่ยวเนี่ยเป็นตระกูลที่สามารถต่อสู้แล้วก็ต้านทานแรงกดดันได้ เพราะว่าเป็นมังกรตัวเมียนะคะ เป็นราชินีที่เย็นชา แล้วก็เป็นแบบบรรพบุรุษก็เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ แล้วก็ดื้อรั้นมาทุกรุ่นเลยนะคะ ที่สำคัญคือความคิดก็ไม่ใช่ขาวๆ ความคิดค่อนข้างจะเป็นเทาๆ <laughs> แต่อย่างไรก็ตาม มีเทคนิคพิเศษ มีพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถจะอยู่ใต้น้ำได้นะคะ ที่อยู่ใต้น้ำได้นานๆด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้จะได้เห็นคุณเมิ่งจื่ออี้แต่งตัวเป็นเหมือนกับเทพเจ้าเป็นจีนโบราณด้วยนะ เพราะว่าก็นั่นแหละก็คุณเมิ่งจื่ออี้เป็นเหมือนกับรุ่นบรรพบุรุษที่กลับชาติมาเกิดนะคะในตระกูลเดียวกันในสมัยปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรารอดูแล้วเรื่องนี้คุณเมิ่งจื่ออี้นั้น ผมค่อนข้างสั้นนะคะ ประมาณไม่เกินบ่าไม่เกินไหล่อะไรประมาณนี้ ก็เป็นอีกลุคหนึ่งเช่นเดียวกันเราจะได้เห็นแล้วก็แน่นอนนะคะ เธอนั้นมีฉากบู๊ในเรื่องนี้ด้วยน่าดูมากเลยนะคะได้คุณเมิ่งจื่ออี้มาก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฉากอารมณ์ เพราะว่าคนที่เติบโตมาในตระกูลที่มีบรรพบุรุษลึกลับขนาดนี้นะคะ ตัวละครมีความรู้สึกซับซ้อนอยู่แล้ว มีทั้งความสวยงามแข็งแกร่งแล้วก็น่าสงสารด้วยคำว่าน่าสงสารก็คือว่านะคะ คือกำพร้าเร็วสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่ามีความพิเศษอ่ะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะกำพร้านะคะกำพร้าต้องอยู่โดดเดี่ยวในช่วงแรกของเรื่อง เพราะว่าอย่างพ่อก็เสียชีวิตจากนั้นก็แบบทางด้านพี่สาวก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ดังนั้นนางเอกก็โตขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะมีเงินมีทอง แต่ว่าก็โดดเดี่ยว แล้วก็มีปมในหัวใจอยู่นะคะ ดังนั้นนางเอกก็เลยแบบอยากจะค้นหาความลับแล้วก็ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นคำสาปตั้งแต่สมัยโบราณมานั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีภารกิจซึ่งได้รับมาจากบรรพบุรุษแล้วก็ในช่วงที่นางเอกของเรามีความรู้สึกแตกสลายนะคะ ในช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ย นางเอกของพวกเรานั้นก็ต้อง คือยังคงต้องต่อสู้ต่อไปเนาะ ต้องหาให้เจอนะคะ ของวิเศษอันนั้น แล้วก็ได้พระเอกของพวกเราเป็นผู้เข้ามาปลอบอกปลอบใจ พระเอกก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสำรวจใต้น้ำด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอดูฝีมือของคุณหวังหงอี้แล้วก็คุณเมิ่งจื่ออี้กันนะคะสำหรับไฮไลท์นะคะของเรื่องนี้เนี่ยซึ่งแอดหวานคิดว่าน่าจะมีคนชอบเหมือนแอดหวานเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเราจะได้ไป สำรวจนะคะใต้น้ำกันนั่นก็คือเน้นที่แม่น้ำแยงซีแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะในฉากจริงๆจะใช้ที่แม่น้ำแยงซีหรือเปล่านะคะแต่เอาเป็นว่าเราคงได้เห็นองค์ประกอบใต้น้ำรวมทั้งความลับนะคะของตระกูลทั้งตระกูลนางเอกแล้วก็พระเอกโดยเฉพาะตระกูลนางเอกเนี่ยค่ะมีโอ้โหหลายๆความลับเลยนะคะแล้วก็มีความระทึกขวัญการกลายพันธุ์ค่ะแล้วก็ฉาก hardcore นะคะของผีใต้น้ำเราก็จะได้เจอด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ถ้าทีมไหนเพื่อนๆนึกถึงเนี่ยมันก็คือทีมแบบซือเถิงอ่ะมันก็จะเป็นแนวแบบลึกลับอะไรแบบนั้นแล้วก็มีเรื่องราวของความเป็นอมตะให้มีความสืบหากันคือคุณเว่ยอี้ชอบเขียนแบบนี้ <laughs> ชอบเขียนแนวที่แบบว่าคนเราสามารถจะอยู่ได้ไหมแบบเป็นอมตะมียาอะไรไหมนะคะหรือว่ามีของวิเศษอะไรที่สามารถจะแก้คำสาปได้แล้วก็ช่วยให้ชีวิตยืนยาวอะไรก็ว่าไปค่ะก็เหมือนกับว่าเราจะได้เห็นเกมนะคะภายใต้น้ำลึกแล้วก็เป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับโชคชะตาแล้วก็การไถ่บาปด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรารอดูกันละกันในแนวแฟนตาซีแบบนี้ค่ะเอาละค่ะสำหรับพล็อตเรื่องง่ายๆเลยก็คือว่าการกลายพันธุ์ที่ลึกลับมันเกิดขึ้นกับกลุ่มปีศาจแห่งน้ำนะคะซึ่งก็ทำให้ผู้ที่มีสายเลือดของมังกรน้ำค่ะอย่างตระกูลเซียวของนางเอกนะคะอีซากับทางด้านของจงหางนะคะก็ตัดสินใจออกเดินทางผจญภัยใต้น้ำนะคะที่มีความอันตรายมากเลยค่ะจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปค้นพบความลับโบราณแล้วก็ไปปลดผนึกนะคะพลังที่ซ่อนอยู่ข้างใต้น้ำจากนั้นพวกเขาก็ได้พบว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะคะอีกมิติหนึ่งแล้วก็ได้ไปผจญภัยร่วมกันที่นั่นนะคะทั้งเผชิญอันตรายแล้วก็มีความรักเกิดขึ้นแล้วก็กลับชาติมาเกิดใหม่ก็คือพวกเขาก็กลับมาที่โลกปัจจุบันได้นั่นเองค่ะเรื่องนี้ก็จบดีนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นรอชมกันได้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยท่านใดชอบแนวนี้ก็รอเป็นกำลังใจให้คุณเมิ่งจื่ออี้แล้วก็คุณหวังหงอี้ได้เลยค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ